การนักร้องสิบสี่สิบห้าอยู่ใส่บางหนึ่งอะนะ
เอาก็นี่นะดิ
ฮะ
นี่แหละสิบสี่สิบห้า
เจ้าเนี่ย
เออ
อายุน่ะ
พอสอกู
โอ้ย
จ้า อะไรขนมไข่ขี้เกียม ตั้งแต่สมัยฉันเป็นเด็กหน่อยเลย
หาหลักหาหลักกันหาหลักบักงิ้ว
ไปหาบางเงี้ยวไปแลกไข่ขี้เกียมวัยรุ่นยุคเก้าสิบเท่านั้นที่จะรู้จักไข่ขี้เกียม
หาหลักบักงิ้วหาหลักกระดูกงัว
เมียนายก
ฮะ
เมียนายก
นี่นะ
อย่ามาพูดเล่น
นายกไหน
นายกณรงค์ ณรงค์สิมพันธ์นี่แม่นายกอบตนี่แม่
พระโพสีนี่นะ
เออ
โอ้ยเพิ่นสิมาเอายังซ้ำนี่บัดนี้นี่
ไหวแล้วมาของแปลกเนาะ
แปลกกันสิแปลกอันนี้ตะกร้าอะไรครับเนี่ย
ตะข้าไม่ไป อีกผู้หนึ่งก็มาของแปลกคือกัน
ผู้ใดล่ะ
ท่านสมปองกำนันกำนัน
กำนันป้าบอกกินกินตะลับผู้หลักผู้ใหญ่ของตำบลเลยจ้ะ
เออพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดสบายดีบ่
ไม่สบายจะมาดูคุณเหรอ
ถามข่าวถามข่าวเฉยพี่น้องอยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อ
จ้า
ที่มารอเขาเปิดฟรีเขาไม่เปิดดอกนะ ถึงแม้ไม่มีสังกะสีล้อมแกก็เขาไม่ได้ดอก
เป็นอย่าง
มันอยู่กลางเกาะ แต่กูจะไปหาบอลเดียวบอลขี่ก็ยากเลย
ไม่เป็นไรก็ปล่อยลงข้างนี่แหละ
บ้านี่ เขาเอาหนามมันนี่แหละปั๊มขึ้นไปป้าป๋าไปแปรงฟัน
เจ้าจะสบายหรือว่าให้ขึ้นพ่อแล้วแต่เว้ย เออ
รักษาความสะอาดช่วยกันดิ
จ้า
อันพี่น้องที่อยู่ด้านนอกกันแม่ค้าแม่ขายคือกัน
จ้า
วันนี้คนหลายพอสมควร
โอ้คนหลายคนหลายเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเล่นมาแล้ว
แสดงว่าขายของดี อืม
นะครับพอขายไม่ขายก็อยู่กันเต็มนี่น่าจะขายไม่ดีแล้ว
ฮะ
น่าจะขายบ่ดีแล้วนี่
เว้ย ท่านขายบดีก็เอาสูตรไม่ใช่หมดไปทำแม่
เอามีสุด
เว็บไหม สิมันเว็บลอยไปสันตะ
ฮะ
เว็บลอยยังไง
แล้วยายตอบว่า
ยายขี่ไม่เป็นลูกขี่เป็นแต่จักรยาน มาหอดวัดแล้ว ว่าสิเข้าไปขอพรหลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อแล้วว่าพรบ่มีดอกโยมมีแต่มีแต่เมทีน
เว้าไปเจ้าเนาะโอ้ยเว้าไปเถอะจีบทอแดนเว้ย
ขี่รถมาเดี๋ยวนี้กฎหมายไม่เพิ่นมีหรอเด้ออย่าไปหาจุดป่าข้างทาง
กฎหมายยังไง เออปีนี้ห้ามครับ
อย่าไปหาจุดให้จุดหน้าผิดกฎหมายเบิดเดี๋ยวเนี่ย
เลี้ยตนสัตว์พี่น้องผู้ตัดอ้อยมาแล้วจูดบ่ได้หาเฮ็ดบ่ได้เพราะผิดกฎหมาย
เออ มันเป็น เอ็ม พี สองจุดห้า เพิ่นมานะ
เออ
จักมันเป็นจะได้บู สองจุดห้า ก็ได้
ควันขึ้นทั้งฟ้ามันมันเข้าสู่ดังจากของที่เพิ่นเลยบอกว่าห้ามเผาป่าเป็นกฎหมายใหญ่เลยครับ
แม่นดิ แต่มันมีอยู่ป้ายหนึ่งได้กูขี่รถมาจากไหนเส้นอันสองศูนย์สี่เนี่ย
เออสองศูนย์สี่หรือสองสี่
ติดไว้ข้างทางป้ายบางไงพี่น้อง
เออ
อยู่แถวสังขะไอ้หยังนี่แหละ
เออ
ว่าที่ให้ลงไปคักๆซอเฟอร์มันมาจอดให้กูใช่ไหม
เพิ่นเขียนว่าจังไหน
หยุดเผาป่ากันเถอะ มันบ่ยอมหยุดให้กูเขาบ่นั่นมึงได้ไฟต่ำกับกู
โอ้ยอยากติดคุกอยู่เลยนี่แม่
ยายมาอยากสิฟังล่ำเลย
อยากฟังแล้วมาถึกแล้วครับสาวหน่อยแม่มากมือนี่เอาลำเพลินสุดยอดของลำเพลินมาฝากให้
เอาเอาล่ำ
แต่ว่าตอนนี้ศิลปินยังไม่พร้อมเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงคอนเสิร์ตอยู่
โอ้ยพ่อพร้อมจังจะยี่ยายอยากฟังไหม
ยายอยากฟังกับไม่ได้ฟัง
หลวงพ่อจะเปิดผ้าม่านก็เห็นคนนั่งฟังลำ
โอ้ยยายยาย นั่นออกกินชื่อ
คือบ่มีคนงาม
มึงอย่าบ้า ออกมาก็เอิ้นหาพ่อหาแม่พ่อแม่มึงยังยั่งอยู่ที่เท่าป่ะเนี่ย
ประเพณีหมอลำ
มึงเป็นไผไปเอามามาแต่ใส่ผู้ใดเอาไม่ให้ฮะข้างหลังอ่ะ กูก็เห็นแต่อันคณะเอื้อนออกพอพอลอขึ้นไปกวนตลกเขาอันนี้พี่บ้าขึ้นมากวนกูบัดเนี่ย มาแต่ใส่
ว่าเป็นผีบ้า
ไผอ่ะ
หมอนโอ้ยกับเบิ้งสุดเนี่ยพาไปน้องเออ ชุดจังสิเขาเป็นถึงแหมีจีเดียวนี่
หมอลำนี่นะ
ก็หมอลำแล้ว
แล้วบอกว่าเป็นพระเอก
พระเอกแล้ว
เท่าปานนี้เผามาว่านกับบอสบ่เท่าปานนี้เด้ตายไปมาว่าน แล้วไม่ได้ถามพี่ถามน้องถามหาผู้แก่ผู้สาวคันว่าผู้เฒ่ากับเฒ่าโพดไม่ใช่อันนึงเอิ้นขึ้นมาบางนึงได้ยินบ่
เป็นมา
เฒ่าผิดแม่มึงตีแล้วอ่ะ โอ้ย
อาพี่น้องเนาะ บรรทัดอยู่ใส่บรรทัดบรรทัดมาบ่
เอาคือตามมาพี่น้องบรรทัด
เมียเก่าอยู่หัน
นั่น
โอ้เมียหลายเนาะ
เอามาโน้นสง่าเด้โน้นสง่าอยู่ซอย โอ้คุณ
โนนสังอาโอมากับมาหน่อยๆมือนี่ส่งตัวแทนมาเออ
มาหน่อย ฝากในเด้อฝากความไปหามันโน้นสง่าเนี่ย
ฝากว่าจังไหนล่ะ
จ้างในมารับจะเบิ่งแต่บ้านเพิ่นไหล
บ้ามากมือนี่ก็เสียเงินเขาคือกันเด้อ
มาเนี่ยมาเนี่ยมึงเป็นไผมาแต่ไสนั่น
โอ้ยเนาะ
ยายนี่เป็นคนโคราช
เจ้าเป็นคนโคราช
เออเวลาสวัสดีพี่น้องเป็นภาษาโคราชก็สวัสดีพี่น้องชาวโคชาวอันเดชอุดมฉันยายหมอดเด้อ
โอ้
ถ้าเป็นทั้งทั้งสุรินทร์บุรีรัมย์กันนะ
โอ้นี่ก็ละ เออ
สวัสดีไม่เอาบองพระโอนเออขมาดขมอดพรคุณเด้อ
โอ้อันนี้ภาษาไทยอีสานแต่
อันนี้มาแต่ไส
อันนี้เป็นพระเอกที่มาจากกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ถิ่นภูไทย
ผู้ไทย
พระเอกภูไทยเลยนี่
มี
เป็นผู้ไทยได้
มีภาษาเป็นของเจ้าของบ่
โอ้ยมีละเนาะมีมีนไรเนาะเลอเนาะ
เอา
นั่น
ภาษาผู้ไทยเราบอกเดี๋ยวนี้
เอาอย่าง อันนี้ผู้ไทยบ่
เออ
ทักทายพี่น้องทั้งทั้งขับโพสี
สวัสดีละวะพี่น้องทางอุบลพี่น้องทางท่าโพสี พี่น้องบ้านเคอบ้านเก๋อ
เออ ไม่อย่างบันเกือบันเกือ
บ้านไก่บ้านไก่
โอ้ย ก็คือแปลกดีจังนะโอ้คันบันไก่บันกะนี่บันเกือบันเกือ
บ้านเคอบ้านเก๋อ
คันห้า คันห้า ผลไม้ยังเสียได้เอินคือกันว่าเอา
ผลไม้
เอาโคราช มะม่วง
มะม่วง
นี่
มะม่วง
บะเขือ
มะเขือ
มะเขือ
บะแข้ง
มะเขือละคร
มะเข่ง
นี่ บะเขือเขือ
มะเขือเทศ
มะเขือเคอ
โอ้ยคือมีแต่ ละเออแท้
ผู้ไทย
โอ้
เน้นสระเออ
โรงเรียนสิเด้
โรงเรียน
เนี่ย
อ้าว
โรงโรงเรียนนี่เอิ้นโรงเรียน
เอิ้นโรงเรียน
กล้วยได้สิ
โกย
ห่วยเอากันห้าเป็นพักเดี๋ยวเอาฟังภาษาแต่ละภาษาเนี่ย
อ่า
ภาษาอีสานมันค่อยดูว่า ตัดต้นกล้วย เอายางกล้วยมาท่าหัวเขายางย่อยโยดโยด โคราช
ตัดต้นกล้วยเอาหยางกล้วยมาทาหัวเข่าหยางกล้วยย่อยปกปก
มันคือมีโยดโยด
ของกูปกปก
ผู้ไทย
ตัดต้นโกย โอ้ซะเลย ไฟละหายเว้าในแนวนี้ตัดต้นโกยเอาอย่างโกยมาท่าหัวโคย
ตบปากนี้นายกก็นั่งอยู่นั่นกำนันก็นั่งอยู่นั่นมาเล่าอย่างจังไรตายแต่มาค่อยๆค่อยๆจังได๋
ก็คือมีฟังเฮ้อมันจบ ตัดต้นโกยเอาอย่างโกยมาทาหัวโคย อย่างโกยย้อยโยดโยด
ห่วยอันนี้หัวเข่านี่
หัวโคย
อ๋อหัวเข่านี่หัวโคย
บ้านคอยเอิญหัวโคย
มีหน้าล่ะวันนี้กูลงรถทัวร์กูรู้สึกว่าเจ็บหัวโคย
โอ้ เอาจังสี่ได้สันเห็นได้หน่อยมันขี่จักรยานอยู่นี่เห็นบ่ขี่จักรยานไปโรงเรียนจักรยานผ้าลม หัวเข่าถลอก โคราช
ปั่นจักรยานไปโรงเรียนจักรยานล้มหัวเข่าถลอก
ผู้ไทย
ขี่จักรยานไปโรงเรียนจักรยานล้มโอ้โคยทะเลาะ
กูจะบอกขี่แม่มจะเจอจักรยาน
เป็นยัง
กูยานหัวโคยทะเลาะ
เฮ้ย
ภาษาภาษาพื้นบ้าน
ภาษาพื้นบ้าน
ภาษาพื้นบ้าน
เจ
ผู้ไทยเขาเราเว้าสนี
แน่ใจนะว่าเป็นหมอลำ
เป็นหมอลำ
พอดีย่าอยากฟังล่ำเรื่องอันจันตะโคลบเด้อ
นี่ โอ้ ลาจันตะโคผู้น้อย
เดี๋ยว มึงยังว่าไปใช้แต่นี่นั่งรถมาน้ำกันเนี่ย
ลำให้ฟังเนาะ
ไปก้อนจะที่อุศรีสะเกษมืออื่นน่ะ อันล่ำมนมนเด้อ
เออ
ไม่หยังมวนมวน
กับมนมนคือมัน ของมึงตี
ของข่อย
รักมันมนเด้อ
โอ้เพิ่นนี่เพิ่นนี่เว้าได้หลายภาษาจ้ะ
เออ
เมียผู้ไทยก็มี
เมียผู้ไทยก็มีเมียเขมร
เมียโคราชก็มี
เออ
ก็มี
เมียเมียเมียทับ
ยายจะไปนั่งอยู่หัน เออไปนั่งอยู่ทางหน้า
ไปอยู่ข้างหน้า
เออ
เมืองเลยก็ไปอยู่นี่
แน่ เดี๋ยวยายจะไปนั่งทางหน้าตอนนี้ยายจะเข้าไปทางหลังไปหายาท่าหัวโค้ยก่อน
โอ้ยเว้ย ไอ้นี่เป็นตาช่างอีหลีเนาะ
ลาจันตะโคผู้น้อย ผู้น้อย ยัง
ผู้ใดเขียนก่อนล่ำให้ ก่อนนี่ล่ำตะเหิงนี่
ลำแต่ตั้งแต่เป็นเบ้าหมดแล้ว
แต่เป็นมาใหม่เลยเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเนี่ยไหมนะ
ครับ เปลี่ยนตามยุคตามสมัยบอก
แมน
ลาจันตะโคผู้เฒ่า มันเอาอยู่น้ำลือเสียงอยู่น้ำเล้ามาสิบปีทองสะเพว่าท่านใด
สั่งหยังอยู่
เราบ่มีเวลาสอนให้
เอาแล้วไปหยัง
จุดบังไฟ
โอ้พระฤาษีนี่ไปจุดตะบังไฟ
โอ้ ยแม่น ขึ้นจะขึ้นเมื่อบ้าน กลับขึ้นเมื่อ พ่อแม่
โอ้มีพ่อมีแม่อยู่
เมื่อนี้เด้อ ศิลาเจ้าแท้ๆที่ขึ้นบ้านอีพ่อ เออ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 
ไม่ยังเป็นสัตว์
ลูกเอื้อน
ลูกเงินแล้วเพื่อน
ครับ
โอ้จะเป็นสี่จี
มันหลากหลาย
มันเป็นแบบไหนก่อน
เออ
เฮ้ย
ข้าพเจ้าเองมีนามแล้วว่าจันตะโคลบ
ฤาษี
ทุกเมื่อเชียววัน
เออ
ค่อยเห็นฤาษีขึ้นมาหาบ่ได้ขาด
โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าง
ทุกเมื่อเช้าวันเขาต้องไปหาพระฤาษีสามโมงเช้าเก้านาฬิกา
โอ้ยเจ้าขับว่าจินตนาการในความเป็นจริงเนาะ
แบบไหน
ผมเป็นสังกะรีแมนบ่
เออ
ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าปัดกวาดเออทำความสะอาดศาลา
เออ
ต้มน้ำห้อนน้ำซ่า
เออ
สวยๆฤาษีจังเสร็จขีตารวยรวยออกมาบ้านี้
โอ้ฤาษีเดี๋ยวจังสิมาหา
แมน
เอาเจ้าอยู่ผู้เดียวแต่อยู่
อยู่กับลูกศิษย์ลูกหาหลายอยู่
ฮะ
มันมีลูกศิษย์ลูกหาหลายคู่หลายคน
โอ
มาอยู่น้ำกันบ่ค่อยได้สอนวิชาอาคมให้
้ ใครแน่เด็พ่อได้ใส่ได้สอย
พ่อได้ใส่ได้สอย
ห่วย
เออ
ว่าเป็นตะยูเด้อเห็นเสียคือพระฤาษี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  บ่แม่นเสียคือดอก
ไม่อยากกันเลย
เบื้องหน้าคือจังลิง แต่ว่าไหนคือเสียอยู่ โอ้คุณพ่อแล้วฤาษี
พระฤาษีเต็ม
เออ
ได้ยินวอนวอนเดินคือสีแมนจันทงัว
จันทโค โอ้ยงัวจังไหนเดี๋ยวนี้แม่
ฮะ
จันทโค
งัวกับโคอันเดียวกัน
โอ้
ภาษาไทยเอิ้นโค
โอ้โอ้โอ้
ภาษาอีสานเอิ้นงัว
เออเออเอาเอาแม่นแม่นสนะ
เออจากเก่าเท่าบ่าเบาพอฤาษี
โอ้โหจากเก้าเท่าพอแล้ว
โอ้ยอย่ามาบาเบาสิเว้ย
บวชมาสามสิบปีทองสัพพีบ่ท่านใด
แน่ค่าอย่างอีกวันที่นี่
เล่นบังไฟเบิดมือเบิดปีตลอดเส้น
ได้บ่
มีแต่เสียอ้อยต่อยตัวไข่บ่มีเงิน
โอ้พระฤาษีเหรียญบังไฟบ่มีเงิน
เรื่องสีเท่าเน่าสาราอยู่กลางป่าภาวนาอยู่เสมอโอ้ยกินเข่าอยู่สุแล้ว
โอ้ยพระฤาษีกินข้าวแรง
กินข้าวแรงจุมือ
ฤาษีหมอลำ ปีนี้ฝนฟ้าแรง ฝนฟ้าแรงโอ้ยฝนฟ้าแรงฝนฟ้าแรง ฟ้าแรง แม่มึงที่ มาแต่เต้ย ลำลำซ้อยโยกปีนี้ฝนฟ้าแแรงเลยมาบวชเป็นฤาษี
อี อุ้ยขึ้นนั่นแต่แนวเดียวเว้ย
โอ้ยเนาะ ในสมองมันไม่หยังเลยเลยนี่ ฝนฟ้าแรงเลยมาบวชเป็นฤาษีเศรษฐกิจบดีก็เลยมาบวชเป็นฤาษีเลยมาบวชเป็นฤาษี
โอ้ อุ้ยจะลงต่ำเลยแต่ว่ามันบ่มวนเหมือนเติร์ดเติร์ดขึ้นสูงๆเนี่ย
มันตำบ่
เออ
จังมาฝนฟ้าแรง เลยมาบวชเป็นฤาษีเศรษฐีแล้วถามหาใจแหลม มาหาพ่อแหลมเมื่อนั้นมาอีกแล้ว
นั่นมาอีกแล้วโอ้มีแต่รุ่นนี่ตัวละมา
นั่นโอ้ยมันแต่รุ่นนี่
อ่ะ
อืม
นี่ผมมาถักแต่เว้นเว้น
ผู้นี้ดิ
ตามตามสบายเด้อเซียวเด้อ
อุ้ย ได้แล้ว
เอาจังไหนจังหวางสัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกเต้าเขาห้องก็สิบเอ็ดสิบสองจะของเงินเจ็ดสิบเจ็ดเลยแหม่
เออ
เอาตะกี้หัวกระซิบสองอ่ะละ
ตาเหิง
มันอยู่มาอยู่มามันก็เลยเป็นเจ็ดสิบขวบ ว้ายจะแตกดิ
เอา เนี่ยลูกหลานหัวลอกกับว่าลูกหลานอีก
มีแม่บ่ดิ
เนี่ย
บ้าที่คน
ถามหาแม่เขาให้ยังบัดเนี่ย
แม่มีผัวบ่
นี่
โอ้
ก็สิมีตัวจังสิมีเขาได้
เออ
ไปบอกแม่มึงป๋าผัว
โอ้ย
โอ้
บ้าที่มัน
ยเนาะ
ฤาษีที่ไปเอาเนี่ย
โอ้แต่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 ปันนี้กับบ่ไหวอยู่ยี่สิบบ่
เอาพระเจ้าเอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
อันเดียวกันนี่แหละ
โอ้
ให้น้ำละว่าพระฤาษี
โอ้
เดี๋ยวนี้เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์
อืม
มีความสามารถ
อีหยังสามารถ
สามารถ ดำดินบินบนเหาะเหินเดินอากาศได้มือหนึ่งขึ้นฮอดพระอินทร์
โอ้โอ้
เลยเหาะขึ้นไปสยานขึ้นไปถึงอากาศ
อุปาท
พี่น้องเอ้ยบุญบ่ไหลสายบ่ยาวไปตามก้อนขี้ฟ้า
เฮ็ดจังไดอยู่บัดนี้
ก้อนขี้ฟ้าก้อนนั้นเหนียวเหนียวดันกองจองกองจองจังได้ก็พอออก
มาดังกองจองกองจองคือจังลิงติดแห่ใช่ปะ
วาดภาพมาโลดหน่อยหนึ่งมืดตึ๊บโลด
เออขี้ฟ้ามันหนาเด้ตา
ขี้ฟ้านะทั้งเน่าบาดนี
เอ้า
ส่งกินเหม็นห่วยโลด
โอ้อากาศเป็นพิษ
แน่
ก็เลยภาวนาสาธุสาธุสาธุม่านออกมา
เออ เออเออ
บัดม่านออกมาบ่มันอันอื่นอันไกล
แม่นหยังล่ะบ่
บ่แม่นขี้ฟ้าติ
บ่
มันแม่นหยังสันตา
นอนอยู่ใต้ตีนสินนี้
โอ้
โอ้ยพอดีสิมีเมียกินของเขาแลกสนะนับถือเราเด้อสัจจะเจ้าโคลบเจ้า
โอ้ยตายเอ้ยท่านเป็นตามาแล้วขอเชิญขึ้นมาหนัง กะตังอันน้อยๆคอยถ่าเจ้านางเด้อตาเอ้ย ขึ้นมาหนังทั้งตัง
พอดว่าแล้วฤาษีก็เลยนั่ง
เออ
ฟังจันตะขั้วบอกจัน
จันตะโค
ฟังจันตะขั้วบอกแล้ว ก็เลยก้อยขึ้นนั่งตัง
เออ
ไหว
โอ้แต่มันบ่สัมผัสเนาะอันการสังกะรีน้อยสองตัวไปทั้งไหนก็ว่า
มันเดือเด้อมันไม่หยัง
บ่
บอกสมอสมอกับมาฟังหยอกกันหยอกกันไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุบาท อย่ายิงมาทางนี้
เรื่องมันเลย
เอาละเอาโอ้ยเอาโอ้บักน้อยๆกิ้งขอเราขอเราได้ หัวฤาษีนะแม่ หัวพ่อแม่
บอกว่า
แม่มึง
ว่าว่าว่า ว่า
เอียงลงบ่
ช่วยหยอกกันหาแต่แตกยังกระดอกกระเดียแท้มองจากที่ตามที่สูงเท่กูคือบอกบอกสอนสูงสูงมือสูงคือบอกฟังสูงคือเว้าหยาบเว้ามึนแท้
บักน้อยๆนะมันดื้อแม่
นั่นนั่นนั่น บอกน้อยๆคือกัน มันคือมึนแต่มึงซื้อมาจากไหน
ซื้อยาว
เงาแม่มันคือสั่นแท้
เล่นต่อเล่นต่อ
ต่อยว่าอะไรนี่
โอ้ยหัวเพิ่นนะแม่
เอาละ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 
หัวเพิ่น
มึงบอกกินฉี่พาหัวใจเต้
เขาเขา
มันคือเบายากเบาจับกูจักที่ต่ำที่สูงได้ไหม
เออ
โอ้ยโง่ปันเจ้าของไม่เคยเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วหลวงพ่อ
เป็นยังไงกูไม่ได้คือสูงว่าง่ายกว่านี้
หลวงพ่อตาย
เอาเอา เอาบัดนี้เอา เอาไม่เอาบัดนี้ เอาซื้อปืนตาย โอ้ ให้เขาปังปังไปยังเหรียญน้ำเขาอยู่หันแม่
พี่หลอด
ยัง
มาเอาเงินแล้วเขาจะเอาเงินมาให้พันหาผู้ละสัก มาเร็ว
ขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณครับโอ้มาไก่มาหลายคนในตัวนี้
มาสามคนครับมาสามคน
ครับผมสามคนครับผู้ซีตายแล้วครับ
และ
สามแม่มึงดิ
ผู้ซีผู้ซีถือยิงตายแล้ว
สามจะได้สี่ต้องกูนี่เลย
ครับ เอา ไปใส่เอา
ตัวตัวสิ
ในบทเจ้าตายแล้วแม่
เอาตายกูก็จะไรเงินอยู่เนาะ เอามาสร้างเป็นจะสั้นแท้
จังเจ้าน่ะก็ต้องเอาดอกแบงค์ไว้สิบอก
เอาอย่าง
เอาเหรียญ
เอาไว้ใจพ่อมึงอม
กันเมาเรื่องนั้นน่ะตายอยู่กับฟื้น
เออ
มามานั่งอยู่พี่
เอานี่เม่นนี่เม่นนางของว่า
แง่ดาดแง่ก้นอยู่วัว โอ้ย
ตาเอ้ย
ว่า
เดี๋ยวนี้จันตะโคหน่อยอาศัยอยู่มาหลายปี ขึ้นจากนี่แม่สอนกลับเมื่อเฮือนคงเตาละแล้วตาเอ้ย
โอ้ยบ่ มันบ่โค้งแล้วก็แย่เบาแล้วเถอะเว้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนี้จันทโคน้อยจะกลับคืนเมื่อหาพ่อแม่
จันตะโคน้อย
ว่าจากลาทานเท่าหลวงตาเจ้าห้างไป
กันเลยว่าสิมาล่าหลวงตานี่ล่ะแต่ว่าก่อนสิล่านี่ขอของดีแน่
เออก็วางสั้น ขอของดี
ไปใส่ผู้แสบผู้สาวหาได้ลูกได้เมียน้ำบานน้ำเมียงเขาตาเอ้ย
ว่าจังไรก็บ่อยากอยู่ติ
บ่อยู่
ห้ามบ่บ่ว่ายาก็บ่ฟัง
อยากได้เมียหลาย มัก
บ่ไปยัง หลวงตาก็เห็นใจคือกัน
สาธุ
มาอยู่โดนแล้ว
ครับ
ก่อนจะกลับหลวงตามี ของฝากของฝัง
สาธุหลวงตา
เงาะ
บังเงาะ
บักเงาะบักสังทองบักหากินแม่
ครับ
ไปเอาพระอบอยู่หัวบอลมา
ไก่อบ
หาแต่แนวแดกปอด หาพระอบพระอบ
พระอบ
อยู่ข้างบ้านนั่นแหละ
ครับครับ โอ้ย นางยู่ซื้อกระโตดเนาะ
กูบ่ได้ตดจะว่าตดไฟออกดาบกู
หลวงพ่อหลวงพ่อมาแล้ว
เอา
เอา
ไม่เอา
เนี่ย
มันบ่แม่นพระอบตัวเนี่ย
ไม่เอา
กระโถนน้ำหมากเจ้า
กระโถนนั่นลากูเสกแล้วเสกให้เป็นพระอบแล้ว
เสกให้เป็นพระอบแล้ว
แม่น
เจ้าคือว่าเสกให้เจ้าของเศร้าเป็นลิงเนี่ยเหรอหลวงพ่อ
ผู้ดีเนาะ ผู้ดี
มันหายากตัวหนาคือเรา
เอามาเอามา
โอ้นี่ติพระอบ
ซอย เอออันไก่อบที่เป็นยัง
มันก็แซ่บแต่แล้ว
อันนี้คือของต้อนให้หลานของดีให้หลานตีตา
โอ้ นี่แหละบ่หักบ่ได้เด้เนี่ย
อุ้ย
สาธุ
ปูหักเธอที่สุดในโลก
ครับตา
แต่ว่าเอาไปแล้วมีข้อแม้นะคะ
ขอแม่ยังอีกบันเนี่ย
ห้ามเปิดกลางถอกกลางทางถ้าเปิดกลางทาง จะมีมหัศจรรย์จะมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้น
โอ้
จะมี
โลกที่แตกเชี่ยวละ
อุ้ย
เข้าใจไหม
ขนาดนั้นเลยป่ะตา
เออ น้ำที่ท่วมฟ้าป่าที่แล่นกินเรา
เออเออ
เศร้า เลดนรมนี่ตา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อีหยังก่ออำเภออีหยังก่อ
มันมันมันมาเป็นเลดนะลมเลด
หยุดหยุดหยุด
อำเภออีหยังก่อหลวงตา
นี่คือการปล้นทุกคนอย่าขยับ
ลาก่อนหลวงตา
คำว่าโจรว่ามีสัจจะ
เอา
ขาคือขาปล้นคือปล้น
คนยังอีกบัด
ไปว่างอยู่หันของมีค่าว่างไว้
ฮะ
อย่าขยับบ่ได้กูยิ่งใส่แตก
อุ้ย
มีตำรวจบ่วะ เออบ่มีเว้ยมีแต่เจ้าหน้าที่ มาเนี่ย
เอา บ่ยกเว้นติผู้มี
อันนั้น
มันยกเว้นบ่ได้
ผู้ทรงศีลเนี่ยนี่ผู้ทรง
อันนั้นพูด
ของมีค่าต้องอยู่กับหลวงตาเท่านั้นเพราะว่าทุกคนต้องเอามาถวายหลวงตามาเนี่ย
ศีล
โอ้ยเราเท่าเลยจะไปเฮ็ดเราถอ
ขอ
เออเท่านี้ละกูปล้นดี
ขอยกเว้นนะปัง
เราพอเท่ากันนี่นะเราจะเท่าต่ออีกอยู่ ข้าคือมหาโจร ของทุกอย่างเอามาให้หมด
โอ้ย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  หาละลาบละลวงแล้วหลาย
เอามา
โอ้ย
ถอดออกให้หมด
เราเท่าแล้วจะไปเฮ็ดแล้ว
เออเท่าแล้วนี่ละปล้นดีมันบ่มีแห้งสู่
โอ้ย โอ้ยเนาะสิแก้วโอ้ยอย่าว่าแก้วบดเถอะเว้ย
ไป เออ อาจารย์ขอดนตรีหน่อยเต้นมวนมวนให้กูเบิ่ง กูบ่เคยได้เบิ่งดนตรี ฟ้อนงามงามฟ้อนงามงาม
ป้นเอาฮอตทาฟอน
ฟ้อนไป ว้า อาจารย์ขอบคุณมาก หันหน้าไปนะคุณ
อย่าเห็นเราถอ
ซ่อนนี้ยังไว้ใส่อีกไหนบ้างเด้อ
ว้าย
เอาสิ้นตากแห้งมาให้หยัง
ปิ้งบ่เบิดบ่เว้นนี่
หันหน้าเข้าฟ้าหันหน้าเข้าดนตรี
ให้
โอ้ย
ซ่อนอะไรไว้อีก
ออก
ว้าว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 
โอ้ยมันไม่ถูกอายคนละเสียนี่
ไอ้เห็นยังคนเยอะแยะ
ว้าช่างแท้
โอ้ย ตาย
โอ้มันคือลิงงมหอยแต่ท่าเนี่ยนะ เดินทางกลับเดี๋ยวนี้ บินไปพร้อมอย่าให้กูสูญนับหนึ่งถึงสามให้หายออกจากสายตา
คันคนเบิ้ง
ไม่งั้นจะไว้ชีวิต
คันคนเบิ้งมันบินเมื่อคืน
บินบ่ขึ้นก็บินไป
โอ้
บินไปขึ้นนก
ย
บังคับอย่างเดียว
อ่าไปบินไป นับหนึ่งถึงสามแล้วแล้ว
เฮานี้
ถึงตาพวกมึงแล้ว เปิดสิ่งของมีค่าออกให้หมด
อุ้ยบ่ได้เลยท่าน
บางนั้นมีอย่างบ่
ท่าน
ทิมซะไอ้ปืนห่างๆผู้สูน่ะทิมซะของแท้อยู่นี่
ท่านมหาชน
ฮะ เปิดให้กูเบิ้ง
เปิดบ่ได้ ท่านหลวงตาสร้างนักสร้างหนาหาเปิดถ้าเปิดนี่มันจะเกิดอุป อาอุบัติภัยฟ้าต่อภัยต่างๆ
ถอยออกไปเดี๋ยวนี้กูนับหนึ่งหอดสามถอยออกห่างไปเดี๋ยวกูเปิดเอง
มัน มันจะเกิดอาเพศ
สาม
เอาหนึ่งกับสองไปใส่
กูลัดเอา มันมีอย่างกระดอกกระเดียดอยู่นี่
มันจะเกิดอาเพศ
กูจะเปิดเอง
ฤาษีละน้ำตัวปลาปลาที่เรากินดาวตาย
มันมีอย่าง ภาษาไห้ซื่อๆมันต้อง
อย่าอย่าโอ้ยนั่น
โอ้ตายแล้ว
ไม่หัวกู โอ๊ย มันลบแรงไปทั้งหนึ่งแล้ววะ
แม่มึงสิมึงเป็นไผ่มาแต่ใส่อยู่ในนั้นจากปีแล้ว
เดี๋ยว
มายืนนี่มายืนอยู่นี่เราจัดระเบียบให้เรียบร้อยซะมันบิดไปทั้งซ้าย
โอ๊ยไม่หัว อันตรายอย่างนี้วะ
เมื่อนั้นยังถึงมือกูตกกูยังมาปากตัว
เจ็บเจ็บ
แม่นางชื่อเลียงเสียงไหลบอกข้ามาเดี๋ยวนี้
หนูชื่อโมนาค่ะ
โอ้คือเสียงหน่อยเถอะวะ
ตัวทอสร้างเสียงทอแมว
หนูอยู่ในนี้มาสองพันปีแล้ว
สองพันปี
ใช่แล้วพี่
เอากูว่าเป็นของพี่ค้าโมแมนตัวเปิดออกมาเป็นมึงนี่นะ
เอาผมมีค่าบางไหนท่าน
เอา
ก็ได้สี่ได้เสื้ออยู่นั่นเอง
มา
หลวงตาบอกว่าผู้ใดเปิดผู้นั้นต้องเป็นผัวล่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ฮะ
ท่านลงยาว
ยัง
ยี่ห้าขวามึงถ้ามึงจะหอมกูมึงโจกด่ามึงมาดมซะ เอาจังที่
ที่ได้
หลวงตาบอกว่าห้ามเปิดเปิดออกมาเป็นมึง
อ่า อ่า
ท่านผู้ใดเปิดคือได้ผัว
อ่า
กูที่เป็นผัวมึง
โชคดีนะไอ้หนุ่ม
มึงโชคบ่ดีหรอก
ไปยัง
เพราะว่ากูฉีดวัคซีนมาบัดนี้แขนกูลอยบัดนี้
เอาตอนมันมามันคือบ่เป็นพานี่
รอดแล้วกู
มันคือยางให้ดีๆอยู่ว่างั้น <laughs> อย่าบอกหลายนะ
ผู้ใด
เธอเป็นเจ้าของผ้าอบนี่ใช่ไหม
แม่น
วันนี้เธออัดมันยังไงทำไมมันฟุ้งอย่างนั้นล่ะ นี่เก็บไปทั้งตัวแล้วนะ
ทีแรกจ๋าจะเอาให้ตายเลย
เหรอ ผมเกือบไหม้ไปแล้วเมื่อกี้นะ เธอเป็นเจ้าของไหเหรอพ่อหนุ่ม
แม่นแต่เราไม่ได้เปิดไอ้คนนั้นเปิด
ก็ช่างเป็นของเธอแล้วมา
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ตายสู้ตายหอนมาแต่สายเนี่ย
เอาแล้วแล้วแล้ว แล้ว
ก็คือมาถามความรู้สึกกูแน่
ไม่ต้องถามหรอกเอารถเอารถ
ถามกูจะคำแม่ว่ากูมักแบบไหนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา
โอ้ยอยู่นี่ดิ หมุนตัวดู มึงก็เบิ่งแหน่สันหลังกูว่ามันเดินบัดแม่ น้ำหนักว่าแปรตันบุญเตียน เฮ้ยบอกกับเบาได้ สมมุติเนาะ
เออเออสมมุติ
มันจะมีบักทั่วเหี่ยวเหี่ยวกำหนึ่งมันเอาไป
เออบอกบอกบอกว่า
วางไปอ่าปัญญาก็มึงไปยืนเฮี้ยง
ว่า
แล้วกูเรียกไป
เขาเรียกหยัง
เรียกบักทั่วเหี่ยวไปตำ
ค่อยกันที่ว่าตำหัวเขาบอกทั่วอยู่บ่
มาแล้ว
มามาอุ้ยเป็นตาอยากกันหรอก
มันมาแม่จังใส่อ๋อ
มามา
ก็จะแม่นอ
โอ้ กระเทย เป็นกระเทยเจ้
กระเทย
ป้าดบ่แม่นแต่ตั้งเดชอุดมบุญบ่
มันมา
กระเทยแม่งมาเท่าแท้
เอากระเทยเท่าเนาะ
อู้ฉันไม่เอาเธอหรอกฉันก็เป็นกระเทยเหมือนกัน
สร้างเลย โอ้สว่าง
ฮ่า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 พูด ของฉันจะหุ่น
ไม่
เออ มันเหลียไปเห็นกูหน่อยแต่เนาะ เปิดออกมาจะว่าซ้ำนิ้วก้อยอยู่วะ นี่ วาสนาดีละมึงอ่ะ
เอา
อ่ะไปไปในห้องกันเถอะ
เอาดิ
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ